ลำปาง อีกจังหวัดเมืองรองยอดนิยมของนักท่องเที่ยว ที่อยากเดินทางมาใช้ชีวิตแบบช้าๆ อยู่ใกล้ธรรมชาติ ไทยนิยมพักแรม EP นี้ ขอปิดรูทลำปางด้วยการพักผ่อนแบบแท้จริง ด้วยการแช่ออนเซ็นเพื่อผ่อนคลายในตัวเมืองลำปาง กับที่พักดีไซน์สวยสไตล์โมเดิร์น ปักหมุดมาเลยนะครับ ที่โรงแรมทรีธารา ที่พักลำปางมาพร้อมกับออนเซ็นในตัว การันตีด้วยมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัยเพื่อนักท่องเที่ยว SHA เราไปแช่ออนเซ็นกันครับ เพราะว่าลำปางยังคงหนาวมาก ฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะครับแชมป์ก็อยู่ที่โรงแรมทรีธารานะครับผมที่จังหวัดลำปาง จะบอกว่าโรงแรมนี้นะเป็นโรงแรมที่ครบจบในที่เดียวจริง ๆ เลยนะครับ เป็นโรงแรมที่แบบ คือขับรถผ่านมาแล้วก็มาพักอ่ะที่นี่นะมีห้องพักที่ตกแต่งสไตล์โมเดิร์นนะครับมี co-working space สามารถจัดสัมมนาได้ สามารถจัดงานแต่งงานได้ จัดงานสังสรรค์ต่างๆ ได้ มีร้านอาหาร มีเครื่องดื่มไว้บริการนะทั้งแบบมีแอลกอฮอล์และไม่มีแอลกอฮอล์ที่สำคัญนะครับผมมีดนตรีสดด้วย แล้วบรรยากาศข้างในอ่ะคือดีมากๆ เพราะว่ามันจะแบ่งเป็นโซนตึกข้างนอกใช่ไหมแล้วด้านหลังอ่ะจะมีโซนที่แบบใต้ต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นมากถ่ายรูปสวย แค่พูดก็ตื่นเต้นละแล้วจะบอกว่าบรรยายด้วยเสียงอะไม่เห็นหรอกต้องไปดูด้วยภาพไปดูกันข้างในเป็นไง ตามมาเลย พี่บีครับทำไมถึงชื่อว่าโรงแรมทรีธาราครับ
Story เนี่ยที่เนี่ยก่อนหน้านั้นนะคะ จะเป็นที่ดินที่แบบมีแอ่งน้ำอยู่ตรงกลาง พื้นที่ดินตรงเนี้ย
ก็คือตรงนี้เหรอครับใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่ค่ะจะเป็นแอ่งน้ำแล้วก็จะมีต้นไม้ใหญ่ที่เป็นต้น
ครับ
จามจุรีอันนี้ก็ใช่ก็เป็นด้านหลังตรงนี้ค่ะก็จะเป็น
ก็คือด้านหลังตรงนี้เนาะ
signature เลย ที่ลูกค้างานแต่งชอบมาก ใช่ค่ะแล้ว
เพราะเป็นมุมถ่ายรูปที่สวยมากเลยนะครับพี่
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
แล้วเจ้าของอะค่ะเขามาซื้อแล้วก็แบบก็เลยตั้งชื่อไว้ก่อนว่าทรีธารา
ครับ อ๋อ
แต่จริงๆอะโรงแรมทรีธาราค่ะก็จะ ตอบโจทย์แบบพวก corporate อะค่ะพวกแบบ
ครับ
business leisure ที่ ต้องการมาพักด้วยแล้วก็มาทำงานด้วย
อ่า
เพราะส่วนใหญ่อะลำปางจะเป็นแค่เมืองผ่าน
ครับผม
สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยที่คนรู้จักอะค่อนข้างที่จะน้อยแต่ตอนนี้ก็เริ่มจะมีใช่ใช่ค่ะ
เริ่มโปรโมทเยอะแล้วเนาะ แล้วคอนเซปต์การออกแบบโรงแรมนี่คือยังไงบ้าง
คือจะเป็นแบบสไตล์ modern น่ะค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วก็ ดู building อาจจะเหมือนแบบคอนโดนิดหนึ่งแต่ว่า มันจะครบจบแบบทีเดียวที่แบบ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่า เขามาทำงานด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีCo-working
ครับ
space ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อา ผมเข้าไปดูตอนแรกอะเหมือนคอนโดนะแบบมีห้องจัดประชุมสัมมนามีห้องส่วนกลางที่สามารถนั่งทำงานได้
ใช่ ใช่
มีร้านอาหารแล้วกลางคืนได้ข่าวว่ามีเครื่องดื่มแล้วก็มีดนตรีสดด้วยก็คือมาที่เนี่ยก็คืออยู่เลยไม่ต้องออกไปไหนแล้ว
รีสอร์ทใช่ค่ะ ใช่ไม่ต้องออกไปไหนเลยค่ะใช่ค่ะมีทั้ง
พักผ่อนได้สบายเลย
activity ในส่วนของออนเซ็นแล้วก็สปาค่ะที่เป็นแบบหมอนวดอะค่ะที่เป็น
ครับ อา
นวดเพื่อสุขภาพที่เป็นคนตาบอดอะค่ะ
ครับผมดีจัง
อันนี้คือ signature เลยเพราะว่าแบบลุงนี่เขาจับเส้นดีมาก
ครับ อื
อืม
ผมกำลังปวดไหล่พอดีเลย <laughs> เดี๋ยววันนี้ต้องลองสักหน่อยครับแล้วก็แช่ออนเซ็นผ่อนคลายสักหน่อยพอดี
เดี๋ยวให้ลองค่ะคุณแชมป์ อา อา
ทำงานหนักไปหน่อยช่วงนี้
จริงๆอะค่ะในส่วนของโรงแรมอะค่ะค่อนข้างตอบโจทย์ทุกอย่างเลยในส่วนของอิเวนต์ด้วยทั้ง
ครับ อืม
มีห้องประชุมใหม่ นะคะของเราจะมี3ห้องประชุมก็คือห้องประชุมเล็ก
อ๋อ ครับ
ที่ บนตึกนะคะแล้วก็ห้องประชุมใหญ่ที่แบ่งเป็น ฮอล A และฮอล B แล้วก็ห้อง White Ballroom อะค่ะใช่
อืม
แล้วก็จะมี space ในส่วนของแบบ outing สำหรับแบบลูกค้าที่ทำกิจกรรม
ครับ
ใช่
แบบนี้นอกจากห้อง ballroom ห้องสัมมนาครับแล้วห้องพักเมื่อกี้ผมไปดูมามีด้วยกันประมาณ3มากกว่า3 type แหละแต่ที่ผมไปดูมาก็มีทั้งหมด3 type ก็มี คลาสสิกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คลาสสิกแล้วก็อีกห้องหนึ่งเป็นห้อง master
แบบ ใช่ค่ะ
แล้วก็ Family Suite
ถูกต้องค่ะ
ครับผมอยากให้พี่บีพูดถึงห้อง3ห้องนี้หน่อยครับแบบคลาสสิกก่อนก็ได้ครับ
คลาสสิกนี่ก็จะเป็นแบบ ราคาย่อมเยา
ครับผม
แล้วก็ สำหรับแบบ งบ พวกงบข้าราชการที่เบิกได้แล้วก็แบบที่เขามาทำงานนะคะ
คืนเท่าไหร่ครับพี่
เริ่มต้นณช่วงเนี้ยถ้าเกิด High Season มันจะอยู่ที่1,500
1,500มีอาหารเช้าให้ 2 ท่าน
ใช่ มีอาหารเช้าให้ใช่ค่ะ
นะครับอืม
แล้วก็จะมีในส่วนของ Master Suite ที่จะเป็น Room Type ที่สูงหน่อยสำหรับแบบผู้บริหารอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผม
ใช่แล้วก็ Family Suite ที่จะเป็น2ห้องอยู่ในห้องเดียวแล้วก็2 ห้องน้ำใช่
อา ห้อง master ก็คือ2ผู้เข้าพัก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับส่วนเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็น Family Suite ก็เป็น 4ผู้เข้าพัก
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แล้วถ้าเป็นเด็กเด็กมาเพิ่มเด็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าเด็กน้อยอายุต่ำกว่า10 11อะค่ะ
ครับ
เรา
ไม่นับ
ฟรีไม่นับใช่
อืมดีจังแล้วก็เด็กก็ได้อาหารเช้าด้วย
ถูกต้อง
พี่บีครับฝากเชิญชวนแบบใครที่เข้ามาดูพวกเราครับแล้วก็อยากมาเที่ยวลำปางอยากมาพักที่นี่พี่บีฝากอะไรถึงท่านผู้ชมหน่อยครับ
ถ้าเกิดแบบ สนใจอยากจะมาพักหรือว่าผ่านมาทางลำปางอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โรงแรมทรีธารายินดีต้อนรับนะคะแล้วก็หาง่ายค่ะผ่านก่อนถึงหลักกิโลเมตรใหญ่ๆค่ะก่อนถึงเชียงรายแล้วก็เชียงใหม่นี่จะเห็นเลยค่ะโรงแรมทรีธารา ค่ะ
ครับผมเลยแยกมาแค่นิดเดียว
ใช่ค่ะ
สังเกตซ้ายมือไว้เลยนะครับโรงแรมใหญ่ๆงานแต่งงาน
งานประชุมก็จัดได้นะคะ โอ้โฮพร้อม
ช่วงขายของแล้วพี่งานสัมมนางานประชุมงานแต่งงานทุกอย่างพร้อมหมด
<chuckles> ใช่ค่ะ งานประชุมงานแต่งงานแล้วก็สัมมนา
ครับผม
ใช่ค่ะก็สามารถติดต่อได้
ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวไปแช่ออนเซ็นกลับไปนวดก่อนแล้วกันพี่บีครับขอบคุณพี่บีมากครับ
ได้ ค่ะขอบคุณค่ะ